บ้านโกไข่นะครับผมพรศักดิ์ตั้งคำในนามของพนักงานของร้านจะขอเล่าประวัติคร่าวๆนะฮะจากสาขาแรกที่เรามีตั้งแต่สาขาห้าเสือพี่น้องเส้นประชาธิปัตย์นะฮะแล้วก็มาถึงตอนนี้ก็ ใช้เวลาเดินทางมาประมาณสี่ปีนะครับ ช่วงเวลาประมาณสี่ปีนี้ก็มีล้มลุกคลุกคลานนะฮะแต่ว่า มาถึงวันนี้ได้ก็เนื่องจากว่าผู้มีอุปการะอุปการะคุณหลายๆคนนะลูกค้าทุกๆท่านนะฮะ สาขานี้เนี่ยจะเน้นแบบว่า ไทยๆนิดนึงเพราะว่าด้วยความสวยของบ้านนะฮะ ด้วยความพิถีพิถันของช่างที่ทำเนี่ยเราก็ไม่อยากจะไม่อยากจะกลืนตรงนั้นไปด้วยสไตล์ modern สมัยใหม่เพราะงั้นจะเห็นได้ว่าการตกแต่งก็จะเน้นแบบโบราณนิดนึงนะไม่รู้ว่าจะได้อารมณ์ของลูกค้าหรือเปล่าแต่ว่าเราก็พยายามพยายามก็พยายามปรับอยู่นะยังไงนะฮะลูกค้าที่ผ่านทางนี้ก็เชิญแวะได้เพราะว่าขนมของเราเนี่ยสดใหม่นะฮะแล้วก็ เเราก็มีปณิธานอยู่ข้อหนึ่งว่าร้านขนมบ้านโกไข่จะผลิตขนมที่ดีมีคุณภาพ ไม่ทำให้ลูกค้าผิดหวังขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันกรกฎวิชัยนรงค์นะคะเอ่อเป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดค่ะ จริงๆ ก็เป็นหนึ่งในหุ้นส่วนของทางร้านขนมบ้านโกไข่ค่ะ มีหลายคนถามมาว่าแนวโน้มทางการตลาดหรือว่าแผนการตลาดเนี่ยเราทำอย่างไรบ้าง ต้องบอกระยะสั้นก่อนง่าย ๆนะคะ อย่างเราเปิดสาขาใหม่ตรงจุดนี้คิดว่าจริงๆ เราเพื่อตอบโจทย์วัตถุประสงค์ของเราที่ต้องการเป็นที่หนึ่งในใจทุกคนนะคะ เราก็ใช้วิธีตั้งกลยุทธ์ว่าอยู่ในเส้นบายพาสหรือเป็นเส้นที่ลูกค้าไม่ว่าจะมาจากในทั้งในตัวเมืองหาดใหญ่หรือสงขลารวมถึงสามจังหวัดชายแดนเนี่ยทุกคนจะผ่านตรงนี้หมดนะคะ ลักษณะบ้านหรือว่าร้านที่เรามาเลือกกันเนี่ยก็คืออยากให้มีลักษณะอบอุ่นแล้วก็โดดเด่น สมชื่อกับร้านขนมบ้านโกไข่จริงๆอะค่ะ อันนี้เป็นหนึ่งในกลยุทธ์การตลาดของเราเลยนะคะ แล้วก็ช่วงแรกที่เราเปิดร้านเนี่ยจะเห็นว่าเราจะมีป้ายข้างทางเป็นการบอกทางอะค่ะ ปูปูพรมเลยทั่วตลอดทั้งเมืองมีทั้งหมดเจ็ดเส้นทาง อันนี้เป็นแผนอันอันใกล้นะคะ ส่วนในอนาคตเนี่ยเรามีแผนว่าจริงๆ เราไม่มีแผนว่าจะขยายแฟรนไชส์เพื่อเป็นการทำการตลาดแต่อย่างใด ยังคงรักษาปริมาณสาขาที่มีอยู่ห้าสาขาอย่างนี้นะคะ แต่จะปรับปรุงและพัฒนาให้สินค้ามีผลิตภัณฑ์ที่มากขึ้น เพื่อให้ลูกค้าที่เข้ามาช้อปปิ้งเนี่ยนอกเหนือจากจะได้ทานขนมที่มีชื่อของเราที่หลักๆอยู่แล้วเนี่ยได้ทานขนมหรืออาหารอย่างอื่นที่หลากหลายขึ้นไปอีก อันนั้นเป็นแผนการตลาดในอนาคตค่ะ ขอบคุณนะคะ